นี่อันนี้คือทุเรียนป่าละอูนะคะ ที่วันนั้นเราซื้อมาแล้วปรากฏว่ามันปอกเร็วไปกรอบนี่กรอบกรอบดังนี่ดัง มาฟังกัน มาฟังกันเนี่ยกรอบ เราก็เลยจะมาเล่นทำทุเรียนเชื่อมกันนะนี่นี่ลองดูจะลองดูนี่แล้วก็มาชั่งก่อน รู้สึกเมื่อกี้จะลองชั่งนี่ไหนดูสิมันเท่าไหร่ละ500อันเนี้ยประมาณเกือบโลเนี่ย4 พูเนี่ยประมาณเกือบโลนะคะนี่เราก็จะมาเชื่อม ซึ่งการเชื่อมเนี่ยเราก็ต้องล้างทุเรียนด้วยปูนแดงก่อนนะนี่นี่มาดูนี่นี่ปูนแดงนี่10 บาทนะแล้วก็จะมาล้าง แช่ปูนแดงเพื่อทำให้แบบทุเรียนเนี่ยคือเกาะกันแล้วก็แบบมีความหนึบเหนียว ก็คือนี่มาดูใกล้ๆนี่ค่ะ มาดูใกล้ๆค่ะนี่ค่ะนี่ปูนแดงนะคะเนี่ยปูนแดงที่แบบที่กินหมากเนี่ยนะคะนี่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 เราก็จะมานี่นะคะ เนี่ยแดงเลย <laughs> เราก็จะมาแช่ปูนแดงอันนี้10 บาท นี่เราก็จะมาแช่ก็คือจะแช่ให้ท่วมนะเออเดี๋ยวนี่โอเคก็แล้วก็สมมติว่าทุเรียนเนี่ย1 กิโลนะแล้วก็ต้องใช้น้ำตาล1 กิโล แล้วก็น้ำประมาณ2 ลิตรก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะงวดไปคันนี้นะคะ ก็คือนี่แล้วก็นี่ทุเรียนเนี่ยนะแล้วก็จะเอามาแช่ปูนแดงนะคะนี่แล้วก็นี่ออกมานะ เราต้องตัดนี่ตัดไอ้ขาวๆตรงเนี้ยนี่เนี่ยเฉือนขาวๆตรงนี้ออกนะ เพราะไม่งั้นพอเชื่อมแล้วมันจะดำนะคะ ที่ดูจาก YouTube นะไม่ต้องเสียดายมันนะนี่เนี่ยตัดไอ้ขาวๆตรงนี้ออกเนี่ยนี่นี่ไป <laughs> ตัดขาวๆตรงนี้ออกนะคะนี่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 นะคะ นี่เม็ดเราก็จะมาเฉือนขาวๆนี้ออกปึ๊บปึ๊บแล้วก็แช่ลงไปนี่นะแช่ตั้มนี่นี่นี่ตัดไปนี่ตัดไอ้ขาวๆนี้ออกให้หมดนะ ไม่งั้นเหมือนเดี๋ยวมันจะดำนะคะ นี่นี่โอเคตึ๊บนี่แล้วก็ทิ้งลงไปตั้มอ่ะตัดโอเคที่เราใช้เนี่ยนะต้องเป็นทุเรียนที่แบบสุกได้สัก 85% แล้ว ห้ามเอาสุกไปหรือห้ามดิบไป เพราะถ้าสุกไปมันก็จะเละนะคะ แล้วมันก็จะเนี่ยคือจะเละไม่ดีทำไม่ได้ส่วนถ้าดิบไปมันก็จะคือมันเหมือนมันแก้วอ่ะมันก็จะไม่อร่อยแต่ถ้าเกิดทุเรียน 85% เนี่ยมันกำลังจะแบบถ้าเชื่อมเสร็จแล้วมันจะกำลังหวานหนึบเขาบอกจะเหมือนสาเกเชื่อมอะค่ะ ก็เดี๋ยวลองดูนะ แต่เห็นว่าเชื่อมนานอยู่เหมือนกันนะ เห็นแบบเกือบ2 ชั่วโมงกันน่ะก็ลองดูสิจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวปอกให้หมดกันโอเค อันนี้เราก็ผ่ากันจนนี่นะคะ จนฟูสุดท้ายแล้ว นี่นี่แล้วเราก็เราจะแช่น้ำปูนแดงเนี้ย1 ชั่วโมง แล้วพอ1 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเอามาล้างกันนะคะเนี่ยตอนนี้ก็คือแช่ทิ้งไว้1 ชั่วโมงก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ค่ะนี่ค่ะ <laughs> แดงไปทั้งนี่แช่ไว้1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมาทำต่อกันค่ะ นี่อันนี้เราก็ตั้งกันมาครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่ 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 ก็เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะทำให้แบบไอการที่เนี่ยเราแช่ปูนแดงก็คือจะทำให้เนื้อของทุเรียนเนี่ยพอเวลามันสุกพอเชื่อมเสร็จมันจะเหนียวหนึบ มันจะแบบมีความกระชับนี่ เดี๋ยวเราจะไปล้างสักน่าจะสักสามน้ำให้กลิ่นของปูนแดงหมดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างกันค่ะนี่ค่ะ คราวนี้เราก็มาล้างกันนะนี่ ก็เทน้ำปูนออก เทน้ำปูนออกนะคะ นี่ นี่ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง แล้วก็มันคือจะล้างให้แบบปูนแดงมันหมดไป ไม่งั้นเดี๋ยวพอเวลาเราต้มเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นปูนแดงนะคะ เราต้องล้างให้หมดสะอาดหมดจดเลยนี่ เดี๋ยวก็ล้างสักสามสี่น้ำเอาให้หมดเลยนี่ พอดีเมื่อกี้เราใส่ปูนแดงเยอะมากนะคะ นี่ นี่แดงไปเลย เดี๋ยวก็ให้น้องเขาล้าง ให้น้องเขาล้างจนหมดก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่ตอนนี้เราก็ล้างทุเรียนไปแล้วสี่ห้าน้ำนะคะ หมดแล้วนี่นะคะ ก็คือปูนแดงน่าจะหมดแล้ว ทุเรียน 1 กิโลนะ นี่เราก็จะใส่น้ำประมาณ 1 ลิตรครึ่งแล้วกัน 1 ลิตร 20 1 ลิตรครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าน้ำมันจะงวดป่ะ อันนี้คือ 1 ลิตรครึ่งนะคะ เหยือกนี้ปุ๊บเราก็จะมาเติมน้ำตาล ทุเรียน 1 กิโลก็น้ำตาลก็ 1 กิโล แต่จริงๆอ่ะใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวก็ได้ 1 กิโล แต่อันนี้เราก็อยากจะผสมกับน้ำตาลมะพร้าวเพื่อให้มันมีความหอม หอมของมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็เลยจะใช้น้ำตาลทรายสักครึ่งกิโล ใช้น้ำตาลมะพร้าวสักครึ่งกิโลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไม่เคยทำเหมือนกัน ลองนะคะ ลอง ลองสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ ใช้อย่างละครึ่งแล้วกันนะคะ นี่เอาครึ่งกิโล นี่นะคะ นี่ นี่น้ำตาลทรายไปครึ่งกิโล โอ้โห งานนี้เบาหวานนมข้าว <laughs> เอาประมาณครึ่งกิโลแล้วนะคะ อันนี้ก็น้ำตาลปี๊บก็ อันนี้คือ 1 กิโล เพราะฉะนั้นครึ่งกิโลก็ครึ่งหนึ่งของอันนี้ นี่ ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ใช้เวลาขูดหน่อยนะคะ โอเค ให้รู้กัน นี่เราก็เคี่ยวน้ำตาล ตรงนี้น้ำตาลทราย อันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป นี่ นี่ แล้วก็จะใส่น้ำตาล ตอนนี้ น้ำตาล จริงๆเราเคี่ยวเราอย่าให้น้ำตาลไหม้นะ นี่ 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 เนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป เพื่อให้มันมีความหอมหวานนี่นะคะ นี่ นี่ เพราะถ้าน้ำตาลทรายมันก็จะหวานแหลมไปนิดนึง อันนี้เราจะได้มีความหอมของน้ำตาลมะพร้าว เนี่ย มีความหอมของมะพร้าว ก็จะเนี่ยน้ำตาลทรายครึ่งโล น้ำตาลมะพร้าวครึ่งโล ผสมผสมกันนะคะ นี่ นี่โห กรรมวิธี กระทั่งมีดก็ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็เมื่อไหร่เดือดเราค่อยเอาทุเรียนลงไปกันนะคะ นี่ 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 เนี่ยเราก็เคี่ยวอย่างนี้ เมื่อไหร่เดือดเราจะเอาทุเรียนลงไปนะคะ จะเคี่ยวทุเรียนประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเนี่ยไม่รู้จะเปลืองแก๊สขนาดไหน เป็นต้องใช้ไฟอ่อนนะคะนี่เดี๋ยวเรามาว่ากันมาดูกันอีกทีค่ะนี่พอ น้ำเชื่อมน้ำตาลเดือดแล้วค่ะนี่เราก็เอาทุเรียนลงไปนี่ ทุเรียนเรา1 กิโลนี่แล้วก็น้ำตาลก็คือ1 กิโล เราก็จะเนี่ยแล้วเราตอนนี้เราต้องลดไฟอ่อนนะนี่ไฟเราเดี๋ยวเราจะลดไฟให้อ่อนนะคะนี่เอาทุเรียนใส่ลงไปนี่แล้วก็ อีก1 ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงมาดูกัน อันนี้ก็ดูหมั่นดูนี่นี่ นี่ เดี๋ยวก็มาดูผลกันว่าเป็นไง ตอนนี้มันก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วคราวนี้เราก็จะมาบีบมะนาว จริงๆต้องบีบสักลูกนึงแต่วันนี้เราบีบครึ่งลูกก่อนนะ เพื่อให้สีมันเงาวาวนะ เวลา ทุเรียนสุกสีมันจะเงาวาวแล้วเกาะน้ำตาลเกาะสวยนี่เราก็จะมาบีบมะนาวลงไปกันนี่เอาแค่ครึ่งลูกก็พอเพราะอันนี้ลูกใหญ่นะคะ น้ำเยอะนี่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  นี่ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้แล้วนะ นี่โอ้มีไอมีไอ <laughs> ไม่ใช่มีไอไม่ได้เป็นโควิดนะ มีไอน้ำแล้วเขาก็บอกว่าต้องช้อนนี่ต้องช้อนฟองออกบ่อยๆ นี่นี่นี่โอเค นี่นะคะ นี่นี่นี่เริ่มละเริ่มละเริ่มสวยงามละรอไปอีกสัก 4-5 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะโอเค งานนี้เล่นกันแก๊สหมดเลยแหละ <laughs> ผ่านไปชั่วโมง20 นาทีแล้วนี่นี่คิดว่าได้แล้วล่ะนี่นี่ นี่นี่เริ่มเป็นเหนียวเหนียวละเอาเลยนะ นี่คือเราใช้ไฟกลางนะ ตอนแรกคิดว่าจะใช้ไฟอ่อนเราใช้ไฟกลางเนี่ยคือชั่วโมง20 นาทีก็ได้แบบนี้นะ คิดว่าโอเคแล้วคิดว่าพอละโอเค เราดับไฟกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะจุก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 เต็มที่เต็มที่ นี่นี่นี่ แล้วเดี๋ยวน้ำเชื่อมเขาก็จะดูดเข้าเดี๋ยวเข้าไปในไอ้อะไรนะขนุนไม่ใช่ขนุนสิทุเรียน เดี๋ยวทุเรียนก็จะดูดน้ำเชื่อมเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวน้ำมันคงจะงวดลงไปอีกค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ให้หายร้อนก่อนค่ะ เอาขึ้นก่อนค่ะ นี่หลังจากที่ตั้งไว้ มันอาจจะยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะคะ เพราะอันนี้ประมาณชั่วโมง15 นาที นี่แต่ที่เห็นเขานั่นก็คือ2-3 ชั่วโมง แต่นี่เราลองก่อนนะคะชั่วโมง15 นาทีก่อนนะคะ นี่นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรามาลองตักชิมกันค่ะ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะ แต่จะกินแล้ว อยากกินแล้ว อยากลองละ นี่นี่มาดูกันใกล้ๆ นี่ สวยไหมน่าจะฉ่ำได้อยู่ น่าจะฉ่ำได้อยู่ มีความเหนียว เหนียวหนึบ อาจจะไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะ เหมือนซอสเกยเชื่อม แต่เหนียวหนึบกว่า อร่อยมาก นี่อันนี้ขนาดยังไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราตัดได้กว่านี้น่าจะเข้าเนื้อได้กว่านี้นะรีอยากจะโชว์แค่ว่าภูสวยๆเนี่ย อร่อย เบาหวานต้องเข้าแล้วงานนี้ น้ำตาล1 กิโลอยู่ในนี้ หม้อนี้นะคะก็คือต้นทุนจะประมาณ 700 บาทนะคะ เพราะว่าทุเรียน ลูกละประมาณ 2 โล 7 ขีด โลละ 230 นะคะ อันนี้แต่พอดีอันนี้ 4 พูก็ตกประมาณ 600 บาท แล้วก็ค่าน้ำตรงน้ำตาลอะไรนิดๆหน่อยๆ ค่าแก๊สเกิดรวมกันอยู่สัก100 นึงก็ประมาณ 700 บาทนี่ค่ะ นี่ค่ะหม้อนี้ ประมาณ 9 ขีดก็ประมาณ 700 บาทค่ะ ต้นทุนนี่ค่ะ ถ้าใครที่ได้ทุเรียนปอกไวไปหน่อยอะสมมุติว่าเราซื้อมาแล้วทุเรียนกลายเป็นทุเรียนดิบก็คือมันก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 80-85% ก็มาทำเชื่อมได้นะคะ นี่ก็คือความจริงน้ำตาลไม่ต้องถึงโลก็ได้เพราะอันนี้ก็ยังหวานละหวานเจี๊ยบละเราน่าจะลดลงได้นิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ลองดูค่ะนี่เดี๋ยวมันอาจจะดูดน้ำขึ้นอีกแต่ตอนนี้ก็คือฉ่ำละเหมือนสาเกเลยนะคะเหมือนสาเกเชื่อมแต่จะหนึบกว่าค่ะ หวานหนึบกว่าค่ะ ลองทำดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ อุอะโลฮ่าค่ะ มีแต่ความสุขนะคะ